มีหนังสือที่เขียนถึงเรื่องราวเหล่านี้เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าหลายหลายเรื่องที่ไม่ทราบว่า ผมไม่ทราบในมีโอกาสเจอหลวงพ่อก็อยากจะถามในมีเรื่องหนึ่งบอกว่า หลวงพ่อไปธุดงค์ที่ฝั่งลาว ถ้ำบนภูเขาควายหลวงพ่อจำได้ไหมครับ
ได้ว่ามาเถอะ
ครับ บอกว่าเป็นที่นั่นมีสัตว์ดุร้ายที่คนอื่นไม่กล้าเข้าไปเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีหรอกไอ้หลานไม่มีหรอกไม่มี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 สัตว์อะไรเราก็ไปแต่ว่ากัน
ครับ
คือเราไม่ไปเบียดเบียนข่มเหงอะไรใครเราไปอย่างมีเมตตา
ครับ
แก่สัตว์ทุกประเภท เราไม่ไปเบียดเบียนอิจฉาข่มเหงรังแกอะไรเราไป ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยเมตตาแอบคุณพระไป
ครับ
คุณพระก็คุ้มครองรักษาหรือเปล่าไม่ว่าไปกันไหนหรอก ก็ยังมึงไปกันไหนก็แล้วแต่ยังมึง ก็เป็นคนมีศีลมีธรรม
ครับ
มีเมตตาไม่ไปข่มเหงไม่ไปเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานด้วยกันมันก็ปลอดภัยไปไหนก็ปลอดภัยคือกันเหมือนกันหลาน
ครับ แล้วหลวงพ่อได้ไประหว่างที่ไปธุดงค์ได้ไปร่ำเรียนวิชาอื่นใดมาไหมครับ
ไม่ร่ำเรียนอะไรก็เรียนอยู่แต่กับลูกพ่อแต่สมัยอยู่กับลูกพ่อนี่
ครับ
โมนั้นก็ไป เที่ยว ดู อยากรู้อยากเห็น
ครับ
ว่าพระธุดงค์เป็นยังไง เที่ยวไปนะมีอะไร
ครับ
ดียังไงไปธุดงค์ดี ดีกลับไปแล้วพยายาม ปฏิบัติก็เคร่ง
ครับ
สวดมนต์ภาวนาก็ขยัน ขยันกว่าอยู่วัด
อืม
ไปอยู่ตามป่าตามเขา ลำเนาไพร แดนเสือแดนช้าง เราจะไปทำย่อหย่อนก็กลัว
ครับ
ยังกลัวตาย ก็พยายามนั่งภาวนาไปตามอัธยาศัย พยายามสวดมนต์ไหว้พระไปตามอัธยาศัย
แต่ก็กลัวใช่ไหมครับหลวงพ่อ
กลัวกลัวได้กลัวนั่นแหละกลัว กลัวแต่ว่า จะว่ากลัวก็ถูกจะว่าไม่กลัวก็ถูกว่ากลัวทำไมถึงไปอีกเลย นี่ ว่ากลัวก็ถูก
กลัวแต่ท่านก็ไป ครับ
ว่าไม่กลัวก็ถูก
ครับ ถ้ากรณีที่
ไปนั่นกลัวว่าจะไปทำย่อหย่อนไม่ได้
อ๋อครับ
ต้องถือเคร่งปฏิบัติให้เคร่งปฏิบัติให้สมบูรณ์แบบนี่ เราไปทำอย่างนี้ อยู่วัดนะเราไม่ได้ทำได้สมบูรณ์แบบ มันก็ มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องวุ่นวาย ทั้งกลางวันกลางคืน ก็อาศัยทำเอาเล็กๆน้อยๆดีกว่าไม่ทำเลย
ครับ ถ้าสำหรับประชาชนนะครับหลวงพ่อให้คำสอนได้ไหมครับถ้าบางครั้งเราไปในที่ที่เราเกิดความกลัวไม่ว่ากับคนหรือกับสัตว์หรือกับแม้แต่พูดผีปีศาจที่คนชาวบ้านเรากลัวกันเนี่ยนะครับเราควรจะมีวิธีคิดวิธีปฏิบัติอย่างไรครับ เพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกถ้ากลัว ไม่เห็นตัวมันเลยหลัน
ครับ
มันกลัวไปเอง
ครับ
ตัวมันไม่เห็นหรอก
ครับ
ตัวเสือตัวช้างตัวผีอะไรก็ไม่เห็นหรอกมันหวาดผวากลัวไปเอง ได้ยินได้เก่าๆก่อนๆมาได้ยินว่าตัวผีผีหลอก ตัวเสือ ตัวช้างตัวอะไรก็ว่ากันอยู่แต่ว่าไปแล้วไม่เห็นตัวมันมีตัวผีตัวเสือตัวอะไรหรอก ไปก็ มันก็ว่าเววังเวงเป็นธรรมดาแหละอยู่คนเดียว
นั่นแปลว่าความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของเราเองเราสร้างเองใช่ไหมครับ
ไม่ กลัวหรอก กลัวว่าจะ ปฏิบัติไม่ได้เท่าที่ควรตั้งใจอย่างเต็มที่
ครับ
นั่น มันเป็นอย่างนี้ไปอย่างนั้น
Ali Everyday Product for those who care.